นะครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้ก็อยู่กับ
ฮัสซันฮุเซงหมายเลข 15 พิดาฮุเซง
ช่อง UPPAYONG อีกแล้วนะครับ
หมายเลข 4นะครับ
วันนี้เรามาเป็นทีมงานให้กับทีมบุกิตเยแรบ้านดาวนะครับ
ชาริฟฮุเซงหมายเลข10 มูฮัมหมัดฮุเซง
วันนี้
หมายเลข16ครับอิบราฮิมฮายีอาบู
ก็เล่นในรอบ 4 ทีมสุดท้ายนะครับ ทุกคนวันนี้โอ้โห
หมายเลข 12อัสมันโตเกะหมายเลข13 ครับไซฟูมาโนหมายเลข 17 ครับไวซันยูซุฟ
ก็เพิ่งชนะจุดโทษนะครับในนัด 8ทีมสุดท้ายวันนี้ก็จะเล่น
หมายเลข 8อาลิฟ
4 ทีมสุดท้ายที่สนามยาเลบอกันนะครับ
และก็หมายเลข 9มูฮัมหมัดนัสรินโตเอนี่เป็นรายชื่อผู้เล่นของ
วันนี้เราก็มาดูบรรยากาศนะครับ นี่ตอนนี้ก็กำลังลง
อันนาเซียน สำหรับผู้เล่นสำรอง
วิ่งแล้วนะครับ warm up นะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะครับว่า
ก็ประกอบด้วยหมายเลข 2ครับลุกกี้เบนจามาหมายเลข3ครับอานัสฮุเซง
นักเตะของเรา
หมายเลข5 จันวีเจมะหมายเลข 18ครับสุเลมัน
แข็งแรงแล้วก็จะมีแรงสู้ไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน
สาเมซาและ
Never gonna give you up. I'm never gonna let you go. Never gonna say goodbye. No.
Sebelah yang pertama nak tu ada. นะครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันวันนี้ก็
แฟนคลับเม็กซี่สามารถด่าคนนี้ได้นะครับ
นะครับรอบรองชนะเลิศ
หงหง
กับคู่แรกก็ภูเก็ตบีจะลงสนามพบกับอันนาซีอัน ส่วนคู่ที่สองครับสโลจะลงสนามพบกับทีมจาระบอก นะครับ คู่แรกทีมไหนชนะก็ขึ้นแป้นนะครับรอชิง
โอ้ย
สัปดาห์มา
แอดมินบุกิตเยเรนะครับทีมบุกิตเยเร
เวลามี Thank you so much. ทีมยุสรี หมายเลข11สเมหมายเลข8ครับอับดุลลอฮ์กอเดหมายเลข3อับดุลลอฮ์สมัย หมายเลข12ครับพุรซานธรรมะและหมายเลข9บุรฮานอับดุลกิติ ส่วนผู้เล่นสำรองก็ประกอบด้วยหมายเลข15มารวันหมายเลข5อัมซอหมายเลข7พิกรีหมายเลข13ครับริดวาน หมายเลข2คือมัสลัน หมายเลข16ครับอาบูมินซูและหมายเลข18นะครับซากิบซาเลห์
โอ้ดาวยิงบุกิตเยเร
นี่เป็นรายชื่อผู้เล่นของภูเก็ตบีวันนี้มาในชุดเก่งชุดเก่า
ก็ในส่วนทีมบุกิตเยเรของเรานะครับ ก็จะพบกับทีมปาตีนะครับ ซึ่งอยู่ในชุดสีฟ้าชุดแมนซิตี้นะครับ ในชุดสีฟ้านะครับ วันนี้รอบ 4 ทีมสุดท้ายนะครับโอ้โหตื่นเต้นมากนะครับ
นะครับนกหวีดครั้งแรกจากกรรมการกลางสนามครับนักกีฬาวิ่งครั้งที่2 และนักกีฬาลงสนามครับ
ถ้าจะเข้ารอบก็คือ เข้าสู่รอบชิงเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับตอนนี้ก็ได้เวลาลงสนามแล้วนะครับ
ก็เริ่มจากเวลา
ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง UPPAYONG ด้วยนะครับ แล้วก็ เม้นให้กำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับ
Kita agak jago dah. โดยเฉพาะผู้จัดการทีมที่ช่วยกวดขันกองเชียร์นะครับริมสนามริมเส้น นะครับ Lalu tu agak pada ผู้จัดการทีม tiap-tiap masuk ke agak ada kita agak กองเชียร์ได้tepi badai tepi orang ada kita takut ada masalah ni rab ni รอบลึกๆni ada tepi orang atau boleh tu kita bicara pada orang boleh sembik tak apa dah masuk ไม่เดี๋ยวก็เอากันนะครับ Untuk agak pada nak kilang semua kita faham belakang dah. Je kali tekak supaya cicing semua kali tu kita cat tahu dulu. Cicing tu kalau cat tak boleh kita ambil apa ni? Plaster bagi baru dah. นะครับอาณาจักรก็วันนี้มาซิตี้ฮาร์ดนะครับเรือไปสีฟ้าแมนซิตี้
เฮ้ยเฮ้ยมาซ่าเนี่ยมาซ่าเนี่ยเฮ้ย
Balas kaki buat dengan daripada buat dengan percuma daripada masuk ke Bukit B Abdullah. Abdullah Pansai จังหวะนี้ครับอามินว่าเข้าซองนะครับ รับไปได้นะโอ้โห จังหวะนี้อารินิงอ๋อ บรรยากาศเย็นสบายนะครับเวฮัสซันยกให้อิบราฮิมครับโดนบล็อกจับไม่ไปได้ครับผ่านสมัยครับอิบราฮิมล็อกผ่านครับจังหวะอิบราฮิมก็จังหวะครับบานจังหวะนี้อับดุลยังอยู่นะครับโอ้โหแม่ด้านหลังมานะครับจะปรับหมายเลข8อลิฟแต่สุดท้ายอับดุลลอฮ์ต่อบอลบูรฮันครับปานาชาสุกรีแต่จังละมุนกันอยู่นะครับต้องเคลียร์นะครับโดยเฉพาะหมายเลข14นะครับ ครับแต่บอลสเมจิ้มโดยอิบราฮิมสุกรีทำอับอูไปเลยนะครับแบทแย่งกันอยู่นะครับโอ้โห ยังชุลมุนครับสุกรีจับเปาและเสือสีฟ้าได้มาซื้อลีล็อกกันอยู่ครับสามคนเดียวต่อไปอับดุลลอฮ์เบิ้ลไปในแดนกลางครับมาจังหวะอิบราฮิมกับพุรซันจังหวะนี้ขอไปเองจังหวะปั๊มบอลครับอัสมิงและแล้วก็ไปเบียดแกงกับอับดุลลอฮ์ต่อบอลพิษริดวันแล้วครับริดวันจังหวะนี้ไปไงล็อกต่อบอลทางด้าน เติร์แบ็กไว้เติร์มาอับดุลลอฮ์ต่อขึ้นให้กับริดวันบันครับอับดุลลอฮ์แต่จังหวะนี้โอ้เป็นการฟาวเนาะเละดาเกะกันตอนนี้ บุรฮัน ความสูงได้เปรียบครับ รีดวันล็อกไว้หนึ่งครับรีดวันจะล็อกแต่สุดท้ายก็ดุด ไปสะดุดนิดนึงเนาะโอ้ จังหวะยาบอลแหละมา นะครับบิบรถแม่จังหวะนี้ว่ายังไงโอ้ นะครับก็ได้รับคำเตือนจากกรรมการนะครับอิบราฮิมสมัยอ๋อตกส้นจังหวะนี้ขอไปเองนะครับสมัยนะครับไปที่ชาริฟปันด้านในจังหวะนี้ไปที่ฮัสซันแต่ก็รีดวนรีบอลต่อบอลให้บุรฮันล็อกนะครับแต่สุดท้ายพุริซันยังอยู่นะครับพุริซันเอาลูกทุ่มดีกว่าโอ้โห เล่นฉลาดนะครับเอาตรงๆครับทุ่มด้านในครับมงเช็ดนะครับพิษดาวนะครับแวซันต้องเคลียร์นะครับประมาณที่มูฮัมหมัดเบียดกับอับดุลลอฮ์ในแดนก็ครับอับดุลลอฮ์ได้บอลครับ บุเกะบีปันที่ว่างจังหวะนี้ครับสลามะในบอลแวซัน นะครับเจ้าเลยไซบู ไปติดบุรฮัน นะครับแวซันต้องเคลียร์มานะครับ และแล้วก็เป็นการสองนะครับ salah pemain pasuk ke Bukit ialah
วิดมานะครับ
Ridwan.
เอาละปั่นสายเสาแรกจังหวะนี้บอลไม่โค้งนะครับโอ้โห Belah betul sekali duduk ke 0-0 เอาละครับยุสรีก็ได้ลงตามอนุญาตของกรรมการนะครับ จังหวะนี้นะครับเป็นลูกเตะจากเส้นประตูของอันนาเซียนะครับสกอร์ยา0-0นะครับ รอบรองชนะเลิศ4ทีมสุดท้ายนะครับฟ้าขาวก็อันนาเซียน เทาดำก็บุเกตบีนะครับอาริฟชาริฟชาริฟบันซ้ายครับบอลไปฉลับจังหวะนี้อายุได้บอลโดนสกัดไป3คนทีเดียวครับสุดท้ายบุรฮันเคลียร์บอลเอาไว้ได้นะครับtapi sayang bola sudah keluar ว่าลอด daripada pasukan Nasian Cari. เกียบอลกินกันไม่ลง สำหรับคู่ที่สองครับคู่ที่สองเตรียมพร้อมlagi slow pengajar lewat boleh buat siapaคู่ที่สองครับให้รับไปส่งรายชื่อ
ตอนนี้เป็นช่วงเวลาพักครึ่งแรกนะครับ เสมอกันอยู่ 0-0 นะครับ ตอนนี้นักกีฬาของเราก็พักกินน้ำอยู่นะครับ
นะครับนกหวีดมาครับ รูปันเสาแรกจังหวะนี้ไปติดนะครับตัวสุดท้ายยังอยู่ริวันสกัดออกมาแต่ในด้านหน้าครับไม่มีเท่าไอ้กันพาวาสันลอครับเอาบอลให้สมัยอาครับไปเอ็นตรงกลางสนามครับราสเมครับอาลิสาจับไปได้สายปูครับเบียดด้วยกันอยู่ทะลุมือใจสุดท้ายครับอามินโอ้โห ตัดสินใจไม่ออกครับอามินจะออกไม่ออกครับแต่ความแข็งแกร่งจากสมัยครับเจ้านี้ว่าอย่างครับผมจิ้มนะครับโอ้โห
Oh, gua makan cia nah buat yo. Oh, jadi. Oh, dia cia keluar yang ni.
นะครับสกอร์พยายามครับ1-0 นะครับสกอร์
Boleh.
โอ้ยไปก็สามารถอามินครับยิงแสกหน้าครับ
โอ้ ฮัลโหล โอ้และแล้วทีมบุกิตยีแรของเราก็ได้เข้าสู่ชิงชนะเลิศแล้วครับโอ้ด้วยสกอร์ 8-9 นะครับด้วยการยิงจุดโทษนะครับโอ้โห
Yes ชนะชนะชนะได้ชิงนะครับ รอชนไปชิงด้วยนะครับ
เราชม EP หน้านะครับ
ครับบ๊ายบาย
เข้าชิงนะครับโอ้โห
บาย
เดี๋ยวเราต้องรอคู่สุดท้ายแล้วครับที่จะเล่นนัดที่2นี้นะครับ รู้สึกยังไงครับที่ทีมเราปีนี้ได้เข้าชิงครับ
โอ้เป็นครั้งแรกนะครับในยุคของพวกเรานะครับ
อ๋อในยุคของพวกเรานะครับ
การชิง
เจอกันรอบชิงนะครับเดี๋ยวเราไปถามคนอื่นต่อนะครับ โอ้โห
อย่า
คนนี้แหกปากนะครับเมื่อกี้นะครับโอ้โห นะครับเป็นความยินดีนะครับของพวกเรา โอ้โห
Oh, jaya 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 jaya.
Dah awak teman ni.
Dah.
Dah. Wow, wow, wow. Jaya. คนนี้ไม่ได้ลงนะทุกคนคนนี้เบอร์2มาสลา Rasa lagu mana ni? Bola masuk cing, bola kata slow ni.
Rasa besar hati lah.
Besar hati dah. Rasa ini lagi tak apa?
Boleh nak we hak ni boleh nombor satu lah.
Satu lalu dah. Pagi ni acik apa kok dah ni?
Ini nama acik banyak dah.
Banyak dah dah. Oh, alhamdulillah dah ini dah. Masa tak apa? เรามาถามความรู้สึกของกัปตันจริงว่ารู้สึกยังไงครับที่ในรอบนี้เข้าสู่รอบชิงนะครับกัปตัน
นะครับก็คือว่า ผมรู้สึกดีใจนะครับก็คือในปีนี้ก็คือตั้งแต่ มีเหตุการณ์โควิดแล้วก็หยุดไปประมาณ 2-3 ปีนะครับแล้วก็มาจากรอบนี้ก็คือ ผมก็ต้องขอบคุณนะครับหน่วยงานทางด้านอบต.ได้จัดฟุตบอลการแข่งขันแล้วก็ปีนี้เป็นปีแบบที่มันนะครับแล้วก็ ผมก็รู้สึกว่า โอเคมากปีนี้นะครับก็คือตั้งใจวางเป้าหมายให้ไปรอบชิงแต่ว่าไปให้ได้ก็ต้องขอบคุณครับผมกองเชียร์แฟนบอลทุกอย่างครับ
โอเคขอบคุณการจริงของเรานะครับนายอดุลลอฮ์นะครับ